เก้าสิบหก กิโลกรัม
โห
ขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมแดงอัศวินดำวีรศักดิ์เล็ก
หล่อมาก
วันนี้เราจะได้เห็นมวยคู่ใหญ่ๆ
หล่อด้วยตัวใหญ่ด้วย
และนักมวยมุมน้ำเงินขอเสียงปรบมือ ต้อนรับ อัศวินดำวีรศักดิ์เล็ก ส่วนมุมแดงชื่อว่าจูเลียนวอลเกอร์ ขอไปครับข้อมูลผิดพลาดเล็กน้อย มุมแดงคือจูเลียนวอลเกอร์ ส่วนมุมน้ำเงินนั้น คืออัศวินดำวีรศักดิ์เล็ก
มุมแดงมาจากประเทศออสเตรเลียค่ะ
คู่นี้
The Red from Australia. น้ำเงินน่าจะเป็นใครแน่นอน
คู่นี้เป็นคู่เอกนะครับคู่สุดท้ายคู่ที่ห้า
เอาละฮะ ช้างชนช้าง
เมื่อสักครู่นะครับ
รถถังฝั่งพระนคร
คุณสมจิตจงจอหอนั้นก็ประกาศชื่อเป็นอัศวินดำเนาะ
เจอกับรถถังฝั่ง ประเทศอะไรนะ
ออสเตรเลีย
ทั้งสอง
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ชื่อนะครับ
ออสเตรเลีย
ถ้าพร้อมแล้วเสิร์ฟความสุขให้กับพี่นพตานีครับ
แต่จริงๆแล้วก็คืออัศวินดำนั้นก็คือนักมวยฝ่าย
น้องกูเริ่มเบลอร์แล้ว
ของคนไทยนะครับ
เจอไปหลายหน้าจอ
มุมน้ำเงิน
อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรใบรายการมันอาจจะสลับเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ อ่าไหว้ครูครับไหว้ครู เรียนย้ำฝ่ายแดงนักสู้จากประเทศออสเตรเลียนะครับ เจเนอร์วอลเกอร์นะครับจากค่ายแสงมรกตครับ ทีมงานของน้องท็อปทีมงานของจ่าทุย ส่วนอัศวินดำวีรศักดิ์เล็ก พี่วีรศักดิ์เล็กยิมมาเองนะครับนี่ครับไปสร้างยิมอยู่ประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ กลับมาสร้างยิมหลังเซ็นทรัลรัตนาธิเบศรแล้วนะครับใหญ่โตมโหฬารมากครับพี่วีรศักดิ์เล็ก มาเปิดโอกาสให้กับนักมวยไทยหลายๆรุ่นนะครับเมื่อวานก็พามาชกนะครับ ใครอยากเรียนมวยไทยไปได้เลยนะครับวีรศักดิ์เล็กนะครับ หลังเซ็นทรัลรัตนาธิเบศรประมาณนั้นแหละครับ จะไปไหนแล้วเห็นแวบๆอ่ะสวัสดีพี่จ่าแดงครับ พี่วีรศักดิ์ยืนขึ้นหน่อยพี่วีรศักดิ์ครับยืนหน่อยครับปรบมือต้อนรับพี่วีรศักดิ์เล็กหน่อยนะครับนี่นักมวยดังครับวีรศักดิ์เล็กแฟนเทคยิมนะครับ ไปเปิดยิมอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่นานนะครับ สวัสดีพี่วีรศักดิ์ด้วยนะครับ ผมอยู่ทางนี้ครับพี่สวัสดีครับ ยังมองไม่เห็นอีกอ้าวฮาริกาโตะทางนี้พี่ชาย ไม่เจอกันนานครับ เมื่อวานก็พามาต่อยนะครับ อ่ะ อาจารย์ทิศสัญญเดชครับบนเวทีทำหน้าที่ โอ้โหดีว่าเวทีมันแข็งแรงมาตรฐานนะครับ ประมาณข้าวสารหนึ่งกระสอบใหญ่ๆครับ โอ้โหกรรมการผมเป็นมดไปแล้ว อาจารย์คิดเป็นมดไปแล้วครับตอนนี้ เอาครับเดี๋ยวดูครับ ยักษ์ชนยักษ์ครับสนุกสนานครับ นี่เป็นเกมกีฬาล้วนๆครับไม่มีเกมการพนันนะครับ เปิดโอกาสให้กับน้องๆนักมวยรุ่นใหม่ๆครับ อ่าผู้ปิดท้ายรายการ จะครบกำหนดห้ายกหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับ เดายากครับ ส่วนสูงฝ่ายแดงไม่มากไม่มายน่าจะสักสองเมตรครับ เดาด้วยสายตาครับ น่าจะมีร้อยเก้าสิบอัพครับ
คุณแก๊ปบอกว่าแดงต่อเนาะก็ด้วยรูปร่างนั้นก็น่าจะให้แดงต่อนะครับ
อ้าวอัศวินดำ ตัวน้อยแต่ใจใหญ่ครับเดี๋ยวดูครับนี่
แต่ว่าดู ด
เตะเลย
ู ผ่านยกหนึ่งไปก่อนนะครับ
เอาละเอาละเอาละดูดีๆครับ โอ้โหแกจับตีเข่าอย่างเดียว แสงมรกตตัวใหญ่ อ้าวลูกแก้ลูกกันด้วย ดูดีๆสมจิตดูดีๆว่าไง
พี่นก พูดได้คำเดียวว่าอย่าเฮ็ดคอยอย่าเฮ็ดคอย
อ่า
ตัวใหญ่เหลือเกิน
ไม่แน่อย่าไปดูตัวให้ดูอาวุธมวยไทยอ่ะของมันไม่แน่หรอกนะ อย่าโน้มคอตีเข่าไม่ได้โน้มคอต่อยเอาแทง บล็อกดีๆอัศวินดำเล็กบอกดี
ถึงจะเล็กอาจจะเล็กพริกขี้หนูก็ได้
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ยังไง
อัศวินดำสองยกภูดามยกสามยกสี่ยกห้าให้ภูดามแต่งตัวเลย
โอ้โห
ภูดามสามยกหลัง
ดูเนี่ย นักชกร่างน้อยๆเกือบร้อยกว่าโล
แดงนี่เจอภูดามสูสีหน่อย ให้อัศวินดำเล็ก
ฮะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าไม่เป็นไรไม่ผิดกติกาไม่ผิดกติกา
โดนโดนกระจับฮะ
เออแต่อย่าเจตนาลูกเตะลูกทีมนี่ฝ่ายรับต้องยกบังให้ได้
ลูกนี้ถือว่าไม่ได้ตั้งใจครับโดนกระจับ
อ่าแต่อย่าทำบ่อยนะครับ อ่าตัวเตี้ยเป็นเรื่องธรรมดา ปฏิภาณไหวพริบ ไม่แน่ของมันไม่แน่ อาจจะใหญ่แล้วใหญ่แบบฟักแฟงก็ได้คุณสมจิต
เคยเห็นแจ็ค
อ่า
ผู้ฆ่ายักษ์ไหมแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้แต่ว่าให้เตะขาเยอะๆผมไม่ได้สอนแต่ว่าให้เตะขาเยอะๆอ่า
จ่อยางจ่อยางเฮ้ยลำตัวลำตัวก็พอได้
เสียวโดนเอาประคัดเหลือเกิน
ดู
เออ
เอาแล้วเอาแล้ว
ผมไม่ได้สอนนะเตะขาเยอะๆ
ขวายาวๆว่าอย่างนั้นทีนึงโอ้วางขวาสวย
อ่า บังเป็นเอานักแข้งบังด้วยเอาดิมาดิ
เขาบอกว่าตัวใหญ่ๆนี่แหละล้มดังแล้วพี่นก
วอลเกอร์บอกผมฟังเป็นผมฟังไทยรู้เรื่องผมฟังไทยรู้เรื่องเอาเอาดิเอาดิวอลเกอร์บอกผมฟังไทยรู้เรื่องนะคุณสุจิก
โอ้โหอย่าบอกนะว่าฟังไทยรู้เรื่องเลยฟังภาษาอีสานบ้านผมยังรู้เรื่องเลย
อ่า
เมียคนอุดร
เฮ็ดอีหยังอยู่ครับ
เออ
เฮ็ดอีหยังอยู่ครับ
โอ้โหสุดยอดครับวอลเกอร์ โอ้โหดูแกแทงเข่าทีแทงเข้าปลายคางครับ
อัศวินดำเอาตัวให้รอดลูกเอาตัวให้รอด เลี้ยงไส้ไปเรื่อยเลี้ยงไส้ไปเรื่อย
เจาะยางเข้าไป
อ่าเลี้ยงเฮ้ยเบียดฟัง front kick front kick แม่ช่างภาพยังบอกให้ตีศอกเลยคนถ่ายภาพบอกให้ตีศอก
โอ้บอกใครให้ตีสองครับบอกให้อัศวินดำเหรอ
บอกบอกฝรั่งตีศอก ช่างภาพคนไทยไม่ช่วยคนไทยเลยถ่ายอย่างเดียว
อ่ะ
เออช่วยด้วยดิพี่ช่วยด้วย
ช่วยทุกทางครับ
เราคนไทยช่วยเชียร์คนไทยด้วยเออ พี่คล้องมือไว้ได้อย่าตกเวทีนะหงายท้องนะ
ก็ก็คอยดูครับว่าจะเล็กพริกขี้หนูหรือเปล่า
ช่างภาพนี่ล่วงเวทีเยอะแล้ว
อือหือเจาะยางอีกที
เอ อ เอาละเอาละเจาะแล้วเจาะแล้วระวังหมัดระวังหมัด ช่างภาพระวังช่างภาพระวัง
โอ้ย
ผมห่วงช่างภาพผมห่วงช่างภาพโอ้โห
วอลเกอร์
วอลเกอร์
แม่ง วอลเกอร์ศูนย์มาแต่ใสโอ้โห
โอ้ย ยกทีถึงกระโดงคาง
ดู พอดีเราสองคนยั่วเขาต่อยกันวอลเกอร์ศูนย์เลยทีนี้
ครูดาวไปนวดน้ำมันเลยครูดาวยกสามยกสี่แทนน้ำเงินเร็วๆไปนวดน้ำมันเลย
สวัสดีคุณโนรุ่งโรจน์นะครับ สวัสดีคุณวันลบ
แล้วไม่นั่งด้วยให้น้ำดูดิเอาไม่นั่งด้วย
คุณแก๊ปบอกว่า
หรือหาเก้าอี้ไม่เจอเอาเอา
คุณแก๊ปเชียร์ใครเอ่ย
แสดงว่าร่างกายฟิตเต็มที่ครับพี่นก
หาเก้าอี้ไม่เจอ อ่า อ่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปแค่ยกแรกครับแค่ยกแรก อ้าวมาแล้วน้องท็อปมาแล้ว ลูกชายจ่าทุยมาแล้ว นี่ค่ายแสงมรกตครับโอ้โหตัวใหญ่มาก
ความคล่องตัวและก็การออกอาวุธนั้นก็อาจจะ
สองเมตรได้ไหมท็อปสูงสองเมตรได้ไหมน่าจะได้นะพี่นกว่าเราโอ้โหสูงจริง
อยู่ที่คนไทยเนาะ ถึงแม้ว่าตัวเล็กแต่สามารถที่จะแก้ทางมวย ใหญ่ๆได้นะครับ แล้วก็ มุมแดงนะครับแม้ว่าจะตัวใหญ่แต่การออกอาวุธนั้น เราดูแล้วยังไม่คล่องยังไม่คล่องในเรื่องของศิลปะ
อ่าส่วนวันพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ ในรูปแบบมวยไทยมหาสงกรานต์ครับ World Water Festival นะครับพรุ่งนี้มีให้คู่ห้าให้ชมห้าคู่เหมือนเดิมนะครับ พลังพลสอธนโชติครับกับ เอสกันแสงมรกตครับเป็นคู่เอก
ก็เล่นล่างไปเรื่อยๆก็น่าจะโค่นได้เนาะก็ดูจากการออกอาวุธ
ราชพฤกษ์สิทธิ์กำพลกับ ศรีวุฒิทีเอ็นมวยไทยครับ
หรือยกแรกเราก็พอจะทราบ
มวยหญิงก็มีพิมพ์เพชรวานิชครับเจอกับทัพพีทรเพชรเก่งกล้ากับเพชรฐานพัฒน์
แต่ก็โอเคก็ต้องระวังเนาะเพราะว่าเขาทั้งใหญ่แล้วก็ยาวแล้วก็ถ้าโดนเราจริงๆแล้วก็
แล้วก็เดินชนเล็กกับเพชรนักรบนะครับพรุ่งนี้มีให้ชมอีกห้าคู่ กิจกรรมดีๆเหมือนเดิมครับมาร่วมสนุกกันนะครับพรุ่งนี้
ความหนักหน่วงนั้นก็จะต้านทานไหว
เริ่มตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไปครับ
หรือไม่นะครับ
อ่าพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลง
ติดตามกันยกที่สองนะครับ
แย่แย่เตะขา
ฟังคะแนนกันนิดหนึ่งครับ โปรดฟังคะแนนอีกหนึ่งครั้งครับสิบเก้า สิบเก้า แล้วก็สิบเก้าครับวอลเกอร์ออกนำนะครับ
ถือว่า ถือว่ายังไม่ห่างมีโอกาสพลิกกลับมาได้ครับ
ราวทูยกที่สอง อ่าคุณสมจิตไปเลยคุณสมจิต
เอาละดูครับ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ยกสองแก้เกมอย่างไรอัศวินดำ อัศวินดำแต่ยังอยู่มุมน้ำเงินแหมตัวเล็กสั้นกว่าเยอะครับแต่หัวใจนี่
โอ้ย
ใหญ่จริงๆดูสิครับ วอลเกอร์
อ้าวเล็กเป็นมวยเล็กเป็นมวยไม่เป็นไร เล็กมีฝีมือครับ ถึงเล็กก็เล็กกว่าครับคุณสมจิต
ถูกต้องฮะ
พันลูกหม้อแต่ว่าโอ้โหจ่อ
โอ้โห
โอ้โหแกเตะแต่ละที
แข้งซ้ายวอลเกอร์
อ่า นี่ครับสรีระรูปร่างชาวต่างชาติเขาใหญ่โตนะครับ แล้วตั้งใจมาครับเอาครับเจาะไปเรื่อยๆครับ อัศวินดำเจาะไปเรื่อยๆเจาะไปเรื่อยๆยังไม่ละความพยายาม
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอาจจะตามมา
อ่า
ทำได้ทำไปต่อยได้ต่อยไป
โอ้โหมีหักศอกครับวอลเกอร์ แต่ อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ใหญ่มะละกอนะคุณสมจิต
ยังไงฮะ
ใหญ่ต้นตาลนะครับมีประโยชน์ทุกทุกแขนงเลยครับ
โอ้โห ใหญ่ต้นตาลนะมีประโยชน์ทุกๆอย่าง
อ่ารากยันโคลนเลย
ถูกต้อง
เป็นมวยด้วยครับอ่าไม่เป็นไรอัศวินดำ ชื่อนี้มีที่มาที่ไปอัศวินดำอัศวินดำลูกศิษย์ผู้การเสวกหรือเปล่า
ยังไง ยังไง ชื่อศึกเฉยๆครับนี่ครับเจาะยาง
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่มานี่มานี่มานี่อย่าหนีเยอะ
มา นี่แน่
อย่าหนีเยอะ
เสียงเชียร์เสียงเชียร์มา
อย่าหนีเยอะ คนไทยเชียร์คนไทยเชียร์โอ้โหโอ้โหมาแล้ววอลเกอร์โมโหแล้ว แม่ทีบตีแต่ละดอกโอ้โห
อัศวินดำบอกว่าทำได้ทำไปหนีทนได้
อ่า อ้าวไม่แน่ครับไม่แน่เจออากาศร้อนๆเข้าไปอ้าววอลเกอร์ โดนเจาะโดนเจาะโดนเจาะ
นี่แหละ นี่แหละ ขยันอยู่แล้ว
หมุนหมุนหมุนโดนเจาะเอาไล่ต่อยโดนเจาะโดนเจาะ
บอกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
บอกแล้วไงบอกแล้วไงตัวใหญ่แล้วนะพัก
เออตอนนี้ฝรั่งหันมาเชียร์คนไทยแล้วฝรั่งด้านหลังหันมาเชียร์คนไทยแล้ว
อ่ะ อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยเลย
เออเล็กพริกขี้หนูเล็กพริกขี้หนู ขอเพลงอีสานหน่อยได้ไหมไอเพลงตื้อๆขอเพลงอีสานหน่อยได้ไหมเออเป็นพี่น้องให้เป็นกำลังใจให้มุมน้ำเงินหน่อย สาวจันกั้งโกงมาหน่อยได้ไหม
ใน YouTube ไม่มีแล้วครับพี่
ผมอาจจะรุ่นเก่า
เฮ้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 
เอาสามชาติหน่อยก็ได้สามชาติหน่อยคนไทยคนก็นั่งเชียร์ไทยแล้วตอนนี้ นี่นะครับกีฬาก็จะแบ่งชัดเจนนะครับ จะให้กำลังใจคนที่อ่อนแอกว่าครับเป็นสีสันนะครับ เอาแล้วครับคะแนนมาแล้วนะครับเก้าสิบ สิบเก้าแล้วก็เก้าสิบตีตื้นมาแล้วครับอัศวินดำตีตื้นมาแล้ว
สอง สองต่อหนึ่งนะครับ
เอาละครับพี่นกครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะจ้า
ตอนนี้ก็ถือว่าคะแนนสูสีเนาะ
ตอนนี้คุณลูกหลงกับคุณแม่นะฮะขออนุญาตเชิญขึ้นบนเวทีหน่อยฮะไปดูลูกไป
อ้าว ครับ
มาคนเดียวครับ
เชียร์มวยเพลินลูกหายไปแล้ว
ครับทิ้งลูกซะแล้วครับ
อ้าวใคร
อ่ะหนูเดี๋ยวจะถามหนูหน่อย
ใครทำลูกหลงนะครับ
ช่วยฮะติดตามมาด้วยนะฮะไอ้หนูครับ
พูดได้หรือเปล่าน่ะ
หนู หนูชื่ออะไรครับลูกชื่ออะไรครับ
มันร้องอยู่จะไปสัมภาษณ์อะไรแล้ว
เผื่อเขาจำแม่เขาได้
<laughs> ดูที่ในกระเป๋ามีเบอร์โทรไหม
แม่คุณแม่ มามากับใครครับลูกมากับแม่ใช่ไหม แม่อยู่ไหนลูกแม่อยู่ไหนอ้าวเผื่อคุณแม่จำเสียงร้องได้
ไม่ อ่าร้อง เออ
อีกทีลูก โอเค
อ่า
มารับลูกอยู่นี่เด้อ
อ่าใครที่หลงลูกนะครับลืมลูกนะครับดูนะครับใส่ชุดสีฟ้ามารับด้วยนะครับ
ใส่ชุดลายดอกสีฟ้านะคะ
อ้าวน้องอุ้มไว้ก่อนอุ้มไว้ก่อนเด็ก เดี๋ยวดูเดี๋ยวเด็กขวัญหายอุ้มไว้ลูกอุ้มไว้อุ้มไว้เดี๋ยวเด็กตกใจอุ้มไว้ก่อนนะครับอยู่ในอ้อมกอดก่อน
โอเค อยู่นี่ลูกเดี๋ยวแม่มานะจ๊ะ
อ่าอ่า ใครที่ทำลูกพัดหลงนะครับมารับที่ข้างเวทีมวยนะครับเด็กใส่ชุดสีฟ้านะครับ
เอออยู่กับพี่สวยๆลูก
ไม่ไม่น่าเกินสักไม่น่าเกินสักสี่ขวบนะครับ
อยู่ อยู่อยู่กับคุณพี่สวยๆลูกเออหิวนมไหมลูกหิวนมไหม
อ่า
อ่ะลุยกันต่อครับจะหิวนมหิวนมซะแล้ว เดินทางกันต่อครับมาแล้วครับอัศวินดำ อัศวินดำ พี่นก อัศวินดำ
หลบดีๆหลบดีๆดึงดีๆเออจังหวะสองดีๆอย่ามั่ว
แกวิ่งชนอย่างเดียวโอ้โห มาดิ ก็มามาดิครับ
โอ้โห
อย่างนี้ก็มาดิครับ
แหมวอลเกอร์แกชนอย่างเดียวครับอาศัยใหญ่ เอาแล้วครับ
อา อาสายใหญ่วิ่งชนวิ่งปะทะอย่างเดียวแต่อัศวินดำจังหวะฝีมือเตะขวาเข้าไว้เตะขวาเข้าไว้
อ่า แม่แกพิงเชือกทีเดียวนี่เสียวเชือกขาดเหลือเกินครับเวทีนี้ยวบเลยฮะ
โอ้ยเจาะยาง
ครูดาไปนวดน้ำมันหรือยังครูดาม
เจาะยาง
ครูดาไปนวดน้ำมันยังรับอีกสองยกอ่ะ
เจาะยางเอาแล้วยางแตกไหมพี่นกยางแตกไหม
เริ่มซึมแล้วเริ่มซึมแล้ว
ยางแตกไหมยางแตก
ป่ายี่สิบสี่ชั่วโมงรับป่ายี่สิบสี่ชั่วโมง ดึงดึงดึงอ่าอ่า
โอ้สู้จริงๆลุยกันต่อลุยกันต่อ
โอ้โห no problem no problem
No problem โอ้
โอ้
ย
ยนารายณ์ภาคจังครับ
โอ้โหลูกนี้น้ำกระจาย
ไม่ใช่โอ้ยโดนเหมือนกัน
โอ้ ย โอ้ย
โดน
อัศวินเมาแล้ว
เมื่อสักครู่นะครับน้ำเงินโดนศอก
อัศวินเมาแล้ว เมาแล้ว
นะครับโดนศอกกลับ
ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว
โดนศอกกลับฟื้นหรือไม่ฟื้นหรือไม่นะครับ
ยังสู้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ป้องกันไว้ยกการไว้ยกการไว้ยกการไว้
ยังอยู่
กรรมการเล็งแล้วเล็งแล้วยังโก้อยู่ยังโก้อยู่
จอยาง
ยังโก้อยู่
ยังสู้ยังไหวมาดิครับก็มาดิครับ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วครับโอ้โดนอีกดอก
สู้สู้สู้
โอเลโอเลโอเล go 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 อาเลอาเลอาเลเอาลุยกันต่อไป
เออ เออเอาเอาใช้หายใจก่อนเอาแย่แล้วแย่แล้ว
เอาลุย ไหวไม่ไหว
ยักษ์ใหญ่จากออสเตรเลีย
ก็ฟื้นแล้วนะครับ
ครึ่งทีครึ่งที
อีกเลยละอีกเลยละไปอีกเลยละอีกเลยละ
โอ้ยมันพะยาค่ะ
โอ้
โอ้ อ่าทำมวยตอนสนุกขอเสียงกรี๊ดดังหน่อยเลย
ก็เมื่อสักครู่น้ำเงินโดนศอกกลับนะครับเดว่ายังไม่ล่วงเนาะถ้าล่วงแล้วก็อาจจะไปเลยนะครับ แต่ยังประคองตัวนะครับนี่แหละครับ
เอ่อคุณแม่ครับ
มวยที่ได้รับซ้อมมาดีนะครับก็
คุณแม่ที่หลงลูกนะฮะ ลูกอยู่ที่ผมนะครับใส่เสื้อสีน้ำเงิน
จะเห็นผลตอนที่โดนอาวุธหนักๆ
ฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะฮะขออนุญาตโชว์ตัวอีกสักทีไหมลูกไหม มาเผื่อคุณแม่เจอ อ่ะขออนุญาตนะเสียงดังๆนะฝั่งนี้นะ
อ่าลดซาวก่อน
ถ้าใครเจอนะฮะคุณแม่
อ่าลดซาวหน่อย
ที่หลงจากลูกตัวเองนะครับ อยู่ตรงนี้นะ คุณแม่จ๋าอยู่ไหน คุณแม่เต้นอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า ลูกอยู่นี่นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะอยู่กับทีมงานไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ อ่า
อ่าฝากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของงานด้วยครับคุณสมจิตครับ
ครับผม
ช่วยให้เจ้าหน้าที่วอนะครับช่วยวอบอกตามจุดต่างๆด้วยนะครับ
ได้ครับ
ฝากประสานงานเลยนะครับเด็กยังยังตัวน้อยอยู่นะครับไม่เกินสามขวบสี่ขวบครับ
ก็ยังเหลืออีกสองยกนะครับต่อไปเป็น
เดี๋ยวไม่ได้ลูก
อาจจะยังพูดไม่ได้
ยกที่สี่
ของคุณแม่มานะ
อ้าวผู้ปกครองใครที่ทำเด็กพัดหลงนะครับ
อ่ะ
ผู้ปกครองที่เข้ามาชมนะครับใครที่ทำเด็กพัดหลงมารับบุตรของท่านได้ที่สนามมวยนะครับ เด็กวัยสักไม่เกินสักสี่ขวบนะครับยังพูดจาไม่ได้นะครับ
ครับ
ฝากเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของงานแล้วก็เจ้าหน้าที่พี่ๆตำรวจด้วยครับถ้าออกวอได้ช่วยกันสื่อสารนะครับทุกสนามเลยนะครับใครที่ทำเด็กพัดหลงอยู่นะครับ
ครับ
คะแนนออกมาแล้วครับแดงขึ้นก่อนนะครับสิบเก้า สิบ สิบแล้วก็สิบเก้าครับเอาละครับ
เอาแล้ว
โอ้โหมีหัวใจแล้วครับคุณสมจิตครับ
แดงนำนะครับ
เรียกว่าคู่ขี้สูสียังไม่รู้หัวรู้ก้อยแล้วครับตอนนี้
อ่า
เดินทางไปถึงยกที่เท่าไหร่ครับพี่นก
ยกที่ สี่ครับยกที่สี่
ราโฟครับเอาละฮะตอนนี้อัศวินดำเดินมากลางเวที เห็นคู่ต่อสู้เหมือนจะแผ่วๆไปเอาลุยกันต่อ
นี่นะครับ หมัดมวยเขาวัดกันที่อาวุธครับ เนื้อตัวร่างกายอาจจะแตกต่างกันหน่อยครับแต่ว่าเวทเท่ากันนะครับ
เวทเท่ากันอยู่ที่จังหวะฝีมือโอ้ยหมัดขวาสวยอะ
อ่า
อืม
แม่วอลเกอร์เขาคิดในใจว่าทำไมคนไทยมันทนดีเหลือเกินคุณสมจิต
โอ้โหแข็งแรงครับตัวเล็กแต่ว่าแข็งแรง
เออ
นี่ฮะเขาเรียกว่า
บ้านเดียวบ้านเดียวคุณสมจิตหรือเปล่าไม่รู้
เขาเรียกว่าอึดข้าวเหนียวนะฮะ
อ่า
เจาะยางไปเรื่อยๆครับเจาะยางไปเรื่อยๆนี่แน่หนึ่งที
อ่า
เห็นไหมมาแล้วมาแล้วอีกทีโอ้โห สองดอกไปจังๆอีกทีสามดอก
ต้องระวังลูกหมุนลูกหันกังหันนรกนะครับหมุนแบบนี้
มาแล้ว ลูกขยันครับลูกขยัน
อ่า
ทำได้ทำต่อเนื่องโอ้โห
มาแล้วมา แล้วมาอีกแล้วอ้าวโอ้ย
โอ้ยออกลูกฝีมือไปแล้วครับพี่น้องตอนนี้
เอาแล้วครับ ประเภทสามารถพยัคฆ์อรุณแล้วโดนแย็บ โอ้ต้องชมผู้ประกบคนประกบมวยนะครับ
ขวา ขวาขวาไปแล้ว
อ่านี่ครับสนุกหลายคู่เลยครับ
ขวาอีกขวาอีกทีโอ้ยขวาขยันแล้ว
อ้าวชักช้าแล้ว เริ่มชักช้าแล้วเริ่มชักช้าแล้วเริ่มช้าแล้วเริ่มช้าแล้ว
เอาแล้วขวาแล้วขวาแล้วโอ้ย สามสี่แข้งสามอีกทีหนึ่ง
อ่า
โอ้ยสามแข้งสี่แข้งครับขวาอีกทีหนึ่ง มาแล้วมาขวาคืนเอาแล้ว
เอาเชียร์เชียร์เชียร์ไม่เชียร์ไม่ได้ไม่เชียร์ไม่ได้อ่ะ
go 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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ใครใครเชียร์ถูกหวยใครเชียร์ถูกหวย
มาแล้ว
เออเอาเออ
โอ้โหตอนนี้ตัวใหญ่ต่อยไม่โดนแล้ว
หลบดีๆหลบดีๆมาทุกทางแล้วมาทุกทางแล้วจับดี
ถูกที่ถูกเวลา
วอลเกอร์จับดี
โอ้โหครับเอาละครับตัวเล็กเตะตัวใหญ่แล้วพี่น้องตอนนี้
อ่าบีบหัวใจตรงนี้นะครับ
นี่ครับโอ้ย
โอ้โห ระยะยาวเป็นยังไงอ่ะ
ขวา วอลเกอร์ขวาอัศวินขวา ขวา
ขวาคืน เออ
หมดยกที่สี่นะครับเหลือยกเดียวนะครับ
ลงแข้งจับ
ตอนนี้ก็จะเห็นว่า น้ำเงินน้ำเงินเจาะยางเมื่อสักครู่นะก็
อย่าลืมนะครับคุณพ่อคุณแม่นะฮะที่พลัดหลงกับลูกตัวเองนะครับ
ทำให้ แดงเนาะแดงเหมือนกับ จะแตกไม่แตกนะครับ
ตอนนี้ลูกของคุณอยู่ที่กองบริการที่
ยางจะแตกหรือไม่แตก
ที่เวทีมวยแห่งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับน้องๆน้องคนใส่เสื้อสี
ก็เดี๋ยวฟังคะแนนในยกสุดท้ายเมื่อสักครู่ น้ำเงินจะตีตื้นขึ้นมาหรือไม่นะครับ
น้ำเงินนะครับด้านนี้นะครับ ให้ทีมงานช่วยกันดูด้วยนะครับ
ฝากพี่ๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วยนะครับ ช่วยวอไปทุกสถานที่ครับมีเด็กพลัดหลงอยู่ที่เวทีมวยนะครับไม่ทราบว่าเสียงตรงนี้ดังไปถึงไหนนะครับ อ่ะฟังคะแนนนิดหนึ่งครับเก้าสิบ เก้าสิบ แล้วก็เก้าสิบเอาแล้วครับ
พลิกหรือเปล่าคดีพลิกหรือเปล่า
ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกหนึ่งยก โอ้โหบีบหัวใจจริงๆครับ
ก็จะเห็นว่าตอนนี้คะแนนของแดงตามอยู่นะครับ
ยกที่ผ่านมาเป็นของมุมน้ำเงินครับ ทั้งสามเสียงเลยนะครับ
โอ้โห
อ่า พี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกทีหนึ่ง เอาละครับมีความสุขทั้งทุกคนแล้วครับทั้งแดงแล้วก็น้ำเงินครับนี่คือเกมกีฬามวยไทยนะครับ
ยกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราก็ คงจะได้ลงไลฟ์หลังจากที่มวยคู่นี้จบลงนะครับหลังจากที่แจกรางวัลเสร็จก็
เป็นสีสันก็เป็นสีสัน เราอยู่ที่กรรมการด้านล่างนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ
จะขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะครับเพราะว่า
ด้านบนเวทีเรียกว่า ring girl
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วเนาะ อาจจะเดินทาง
เดินตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันสี่ทุ่ม
เพราะว่าต้องเดินทางไกล
อ่า
คิดดูสิครับว่าจะเหงื่อไหลใครย้อยแค่ไหน
ด้วยนะครับก็ คงไม่ได้ชมบรรยากาศภายในงานกันอีกแล้วคืนนี้
ทีมจากนี่ไปถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้ว
ก็ จบกันที่มวยคู่สุดท้ายในวันนี้กันเลยนะครับ
ก็เป็นสีสันบนเวทีครับ ยกสุดท้าย
อ่ะยกสุดท้ายครับ เอาครับสามนาทีที่เหลือขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่ดังๆหน่อยครับปรบมือดังๆครับสนุกมากสนุกมากครับเป็นเกมกีฬานะครับ หนักนิดเบาหน่อยเย้าแย่กันครับเพื่อให้เกิดอรรถรสความมัน อ่ะพวกเราลูกหลานคนมวยครับเรารักมวยไทยทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับ
ออกลูกขยันนะครับตอนนี้สำหรับอัศวินดำ
อ่า อ่า ล้วงคอต่อยเลยครับล้วงคอต่อยแล้วเอา
เรียกว่าไม่ได้ล็อกคอต่อยล็อกคอแทง
อ่า
กรรมการต้องเตือนครับลูกนี้เหนียวคอแล้วมาต่อย อัศวินดำขวาอยู่ไหน วอลเกอร์ขยับเข้าหาวางขวาให้ที พี่นกครับยกนี้เป็นยังไงพี่นก
อ่าใจเย็นๆนะต้นน้ำอยู่ต้นน้ำอยู่ อัศวินดำบอกผมขอหายใจแป๊บเดียว เมื่อสักครู่มึนตุ๊บไปหน่อย โดนล็อกโดนโน้มคอทิ้งเอาโทษทีอีก แหมแกขาแกยาวครับ โอ้โห
โอ้
นี่ครับ front kick ครับคุณสมจิตลูกนี้ front kick
เรียกว่าเตะไม่มีแบบแผนนะครับ
อ่าเตะเสยเตะกัดขึ้นมา front kick
นี่นะ
อ่าเอาบ้างเอาบ้างอัศวินดำเอาบ้าง
ออกได้ออกครับอัศวินดำยกสุดท้ายแล้ว
ต้องระวังลูกหมุนนะครับอ่า จับมือไปนานแสนนานเลยครับคุณเอ้ยเจอ front kick เข้ากระโดดขาครับโอ้โดนหมัดครับแม่ยุ่งเลยครับอัศวินดำโดนหมัดแล้วพายุเข้าพายุเข้าคุณสมจิตโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ เรียกว่าลมบ้าหมูเข้ามาบ้านแล้วครับมาอย่างกับพายุเฮอริเคน โอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบตรงนี้
น้ำเงินเจออัปเปอร์คัตครับ
ภาษาโคราชว่ายังไงลมบ้าหมู
ลมหัวกดนะฮะ
<laughs> โอ้ยพอแตกพอแตกอย่าโอ้ยอย่างเดียวพอแตก พอแตกช่วยด้วยพอแตก
กรรมการต้องนับนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าน้ำเงินนั้นไม่ตอบโต้เลยนะครับ
ต้องนับต้องนับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเป็นการ save มุมกลางอยู่มุมกลางเออมุมกลาง
ถือว่าเต็มที่แล้วครับ
โอ้โหนี่นะตัว
ยังไหวครับหัวใจเกินร้อยครับลุยกันต่อ
อาปรบมือให้อัศวินดำหน่อยปรบมือให้อัศวินดำหน่อยตัวเล็กใจสู้ตัวเล็กใจสู้ อ่า วอลเกอร์ slowly พอแล้ววอลเกอร์เออ อ่าครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาติดตามคะแนนกันนะครับว่า
อ่าขอโทษกันขอโทษกัน ดูภาพสุดท้ายปรบมือดังๆครับพี่น้องชาวไทย
ตอนนี้จะพลิกหรือไม่อย่างไร ก็
นี่ครับซัดกันแทบตาย
เดี๋ยวผลคะแนนออก
สุดท้ายเป็นเพื่อนกันครับ อ่าครับรักกันจนวันตายแล้วครับคู่นี้
รับรางวัลแล้วนะครับจะขออนุญาตลงไลฟ์
เรียกว่า
โอ้โหสนุกจริง
นะครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรี
มิตรภาพบนเวทีครับพี่น้องครับ
ๆครับ
สวัสดิ์เจอกันในครั้งต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันนะครับ
แม่ครูดามผมว่าครูดามเที่ยวหน้าวันสุดท้ายเจอวอลเกอร์หน่อยดีกว่า
เรามาดูการประกาศ ผลอย่างเป็นทางการครับพี่น้องครับสู้กันมาห้ายกเดือดจริงๆคู่นี้
ครับ อ้าวนักมวยกลางเวทีครับ ไม่เป็นไรครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับเต็มที่แล้วครับอัศวินดำกลางเวทีก่อนลูก The winner is red corner.
ก็แดงได้รับการชูมือไปเรียบร้อยนะครับ
ก็ถือว่าได้ใจท่านผู้ชมครับปรบมือให้ทั้งคู่นะครับ ทางวอลเกอร์และอัศวินดำครับนี่ฮะมิตรภาพบนเวที
อ่านี่ครับมิตรภาพนะครับ
เอาละครับณโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญ ท่านเอกชัยคลี่ขจายครับพนักงานส่งเสริมกีฬาสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ขึ้นมอบถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะครับขอเสียงปรบมือให้ท่านสักครั้งครับ